นะจมนะ
เดี๋ยวจับโยนลงบ่อเลยเดี๋ยวจับโยนลงบ่อเลย
ว่าเลย
ข้าวก็ไม่กินเป็นหนุ่มแล้ว เล่นอย่างเดียวเลย
โตแล้วครับ
ตามหากินแต่อะไรก็ไม่รู้กินลูกโป่ง
โตอะไรข้ามสะพานเองไม่ได้เลยคอยดูนะจะปล่อยมันข้าม
กินแต่ลูกโป่งกินลูกโป่งอื้อออกมามีแต่ลูกโป่งเลยครบอ่ะ จอยหมดแล้วเนี่ย
โตแล้วมา
ไปข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวไปลูกไป
เร็ว ไปเถอะแล้วมา
ข้ามไปสิข้ามไปสิ เอาข้ามไปสิกลัวสะพานเหรอ
ไม่ข้ามสะพานไม่ได้ก็ลงดินลงมา
ไหน เอาก็บอกเลยบอก
มาทางนี้
พาข้ามหน่อยครับ พาข้ามหน่อยครับบอกเลย
มาเอง
นี่แกเขินแกเขิน
นี่มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะมา
ไป
คนเราเนี่ยมันมีสองทางให้เลือก
ไปลูกไปลงข้างล่างลูก
นั่นแหละเก่งมากมา
นั่นเลยลูกไปลูกข้ามไปเลย
ตามมา นี่มา
ไปแค่นั้นเองไป
มา นั่นแหละตามมาโอ้ยยามเย็นนิดเดียวเร็วๆมา
เลยแค่นั้นเอง ไปเลยไปลูกไปเลยลูกไป
มา โอ้ยโตแล้วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันข้ามไม่ได้ก็ต้องเดินข้ามนี้ไปลูกไม่จม
ใช่ มา
ตะขบลุยน้ำหลายครั้งแล้วตะขบลุยน้ำหลายครั้งแล้วลูก
มานิดเดียวเอง
โอ้ยแมว
มา
มานี่มาเดี๋ยวพาเดิน พาเดินพาเดิน
พาเดินพาเดิน
พาเดินพาเดินไม่กลัวนั่นแค่นั้นเองไป
เร็ว เร็ว มา
ไปเลย
มาโอ้ย
ไปเลย ไปแค่นั้นเอง ไป
ใจสอจังเลย
ไปเร็ว ไปกลับบ้านทีนี้กลับบ้านไม่กลับจะขึ้นสะพานหรือไงล่ะ
ไม่ไปแล้วนะ
กลับบ้าน
งานเยอะเร็วๆไปเลยไม่กล้าไปหรอก
เอาไปก่อนแล้วนั่งงั้นน่ะเอาสิ เอาสิเอาสิ
มา